ทางไปนา ที่เซโน ปากทางดงขี้ผึ้ง ดวงอาทิตย์คล้อยเพียงครึ่งฟ้า แต่กลับรู้สึกเหมือนตะวันลับขอบเขา หมอกจางๆ ลอยทาบคลุมทุ่งนาไกลสุดตา ทางเดินเป็นทางดินแดงเล็กๆ แทรกระหว่างแนวไม้ยาง ต้นหว้ากับไผ่กอหนาทึบ สลับเสียงนกเขาเรียกคู่แว่วๆ เหมือนเสียงครวญคราง อ้ายคำลือ ย่ำเท้าเข้าเส้นทางที่ไม่มีใครใช้มานานนับสิบปี ทุกก้าวที่เหยียบลงบนใบไม้แห้ง ส่งเสียงกรอบแกรบ ดังเกินเหตุ เหมือนเสียงสะท้อนในห้องโบสถ์ร้าง ระหว่างเดิน เขาหันซ้ายหันขวาบ่อยครั้ง เหมือนมีเงาไหวอยู่ตรงขอบสายตา เสียงกิ่งไม้หัก เสียงใบไม้พลูหล่น เสียงบางอย่างที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ พอถึงต้นงิ้วเฒ่า กิ่งไม้ย้อยลงราวกับจะกอดใครสักคน กลิ่นสาบเน่าฉุนขึ้นทันที ลมหอบบางๆพัดใบไม้จนปลิววนเป็นเกลียว ใต้ต้นงิ้วมีผ้าขาวผืนหนึ่งพาดอยู่บนพื้น คำลือก้มลงดู พลางใช้ไม้เขี่ยเบาๆ กลับพบว่าในผ้าขาวมีเศษเส้นผมยาวพันกันยุ่งเหยิงอยู่ข้างใน บางเส้นยังเปียกชื้น เย็นเฉียบ ราวเพิ่งโดนฝน ทันใดนั้น เสียง เอียด ก็ดังขึ้นเบาๆ จากเหนือหัว เหมือนเสือกเสียดไม้ช้าๆ เขาเงยหน้าขึ้นมอง และเห็นอะไรบางอย่าง คล้ายร่างคน แขวนอยู่ตรงกิ่งงิ้วนั้น แต่พอเขากระพริบตา มันหายไป เหลือเพียงกิ่งไม้ที่แกว่งไกวเบาๆ โดยไม่มีลม คำลือยืนแข็งอยู่หลายนาที ก่อนจะพนมมือ ค่อยขอผ่าน ค่อยขอมาเฮ็ดบุญทำนา แล้วจึงกลั้นใจเดินผ่านใต้ต้นงิ้วไปด้วย หัวใจที่เต้นจนลืมหายใจ ศาลผีบอง ศาลผีบองตั้งอยู่ริมป่าทึบ ใต้ร่มไม้สะตือใบหนาร่มครึ้ม จนแสงแดดลอดลงมาไม่ได้ ศาลทำจากไม้เก่าที่เปื่อยจนแทบพัง แต่ยังตั้งอยู่ได้เพราะมีเชือกแดงผูกตรึงรอบฐาน ข้างศาลวางไหดินสามใบ ใบหนึ่งมีน้ำขุ่นสีดำสนิท ใบหนึ่งมีเศษเล็บกับผ้าผูกแขนเก่าๆ อีกใบใส่หัวไก่แห้งๆ พร้อมเศษข้าวเหนียวบูดและดอกไม้เน่า กลิ่นในอากาศเหม็นอับจนแทบหายใจไม่ออก เหมือนมีบางสิ่งตายคาอากาศมานานนับเดือน คำลือก้าวเข้าไปยืนใกล้ๆ และเอ่ยขึ้นว่า ของแบบนี้คือยังอยู่อีกบ่ บ่กลัวฝนกลัวแดดตี้ ทันใดนั้น ลมแรงพัดกระชากรอบศาล ทั้งที่เมื่อครู่เงียบสนิท ใบไม้ร่วงลงพรึบพราบจากต้นสตือ ลมตีเอาฝุ่นในศาลฟุ้งขึ้นจนแสบตา เขาหันซ้ายหันขวาจะถอยออก แต่ขาเหมือนถ่วงหนัก ฝ่าเท้ารู้สึกเหมือนเหยียบโคลน ทั้งที่ใต้พื้นคือดินแห้ง เขายกเท้าขึ้น พบว่ารากไม้ดำๆขยุ่มเท้าเขาไว้แน่น เหมือนมือคนที่โผล่ขึ้นจากดิน เสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจนข้างหู มึงบ่ฮู้ซักข่อย เสียงนั้นแหบต่ำก้องในอก ไม่ใช่ผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชาย แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ คำลือพนมมือแน่น สวดเบาๆ นะโมตัสสะ หลุดเท้าออกได้ วิ่งล้มลุกคลุกคลานออกมาจากเขตศาล ไม่หันกลับไปมองอีกเลย เถียงนา ท่ามกลางหมอก พอถึงกลางนา เถียงนาที่เขาจะพักอยู่บนเนินเล็กๆ ไม้ผุหลังคาฟางผุพัง บันไดสามขั้นสั่นเอียดอาร์ตเมื่อตอนเหยียบขึ้นไป เขากางมุ้งดึงผ้าห่มเก่าออกมา แล้วจุดตะเกียงเจ้าพายุ เขานั่งเงียบๆมองออกไปทางคันนา หมอกหนาขึ้นเรื่อยๆ เห็นอะไรไกลๆไม่ได้ เสียงจักกะจั่นหาย เสียงจิ้งหรีดก็บ่มี เขาพึมพำ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นใต้เถียงนา เสียง ตุบ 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 คล้ายคนเดินลากขาอยู่ข้างล่าง เขาเงี่ยหูฟัง เงียบ แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้รอบด้าน ครืด ครืด เหมือนมีอะไรขูดใต้กระดาน ไฟตะเกียงวูบวาบเหมือนจะดับ เขากำดาบพร้าแน่น เดินออกไปหน้าห้อง ลอดไม้กระดานดู เขาเห็นเงาคนห้าคนยืนมุมเถียงนาล้อมรอบจากทุกทิศ ในเงานั้น มีเด็กผู้ชายตัวเปื้อนโคลน ผู้หญิงผมยาวปิดฝ้า คนแก่หลังค่อมเดินงองอ และคนที่ใบหน้าหายไป มีแต่รูดำมืดตรงเบ้าตา เขาหยิบตะเกียงจะส่องไปดู แต่ตะเกียงดับเอง เถียงนาสั่นเบาๆ เหมือนมีคนเขย่า เสียงกระซิบดังพร้อมกันรอบด้าน คนบ่ฮู้จักทาง บ่ควรย่างเหยียบมา สุดทางนา รุ่งสางสงัดผิดปกติ หมอกไม่จางเหมือนเดิม ท้องฟ้าสีเทาหนักๆไม่มีแดด ดินในนากลายเป็นโคลนตม คล้ายเพิ่งโดนฝนตก ทั้งที่ฟ้ายังแห้ง คำลือเดินออกไปยังชายทุ่งตรงต้นไทร พบรอยเท้าคนลากเป็นเส้นยาวคดเคี้ยว และพบกับหลุมตื้นที่มีเสื้อผ้าขาดวิ่นชิ้นหนึ่งโผล่จากพื้นดิน เขาขุดออก พบศพแห้ง ผิวดำคล้ำ แต่ใบหน้ายังพอมองเห็นได้ว่าเป็นชายสูงวัย เขาใจหวิว คุกเข่าลงไหว้ขอขมา แต่พอเงยหน้าขึ้น เขาพบว่า รอบตัวเขาไม่มีทุ่งนาอีกแล้ว มีแต่ป่าโง่น ต้นไม้สูงทึบที่เขาเดินมาตั้งแต่แรกกลับมาโอบล้อม เขายืนอยู่กลางดงทั้งที่เมื่อกี้ยังอยู่ในทุ่งนา เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีก กลับบ่ได้แล้ว เขาฮับไปแล้ว เงาคนห้าคนโผล่ขึ้นจากโคนต้นไม้พร้อมกัน ยื่นมือเข้าหาเขา คำลือหันหลังวิ่งสุดแรง แต่โลกหมุนวนเหมือนหลงป่า หัวใจเต้นราว แล้วมืดสนิท สิ้นทาง อีกสามวันต่อมา พ่อใหญ่สมพรกับพ่อคำสา พาชาวบ้านสิบกว่าคน ถือพร้า ขวาน คบโทง มุ่งหน้าไปยังนาท้ายดงเพื่อค้นหา แต่เมื่อถึงที่หมาย พวกเขาพบเถียงนาล้มพัง มีรอยเท้าคนวิ่งวนหลายคู่ บางรอยลากเป็นเส้นยาวเหมือนมีคนถูกฉุดไถไปตามดิน ตรงกลางพบถุงผ้าของคำลือ ดาบพร้าหักครึ่ง และเศษผ้าขาวผืนหนึ่งที่ยังชุ่มน้ำ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีเสียงตอบจากป่า มีแต่ความเงียบที่ลึกจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง แม่เฒ่าจุดธูปไหว้หน้าศาล ลูกค่อย มันบ่ฮู้ มันบ่ฮู้เด้อ อย่าพามันไปไกลเด้อ ขอให้คืนมันมา แต่ไม่มีใครกลับมา